By Adi Sugiarto and Band.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ก็มาอยู่กับรถพี่หมอกครับผม นี่ครับผมตะเกียบใหม่ของเรานะครับ ลาสีสุดยอดแท้ดูพี่ ใส่แจ้งไว้เดี๋ยวนะมาว่าแต่แก้วเลย
เดี๋ยวได้
เนี่ยนอนเนี่ยวะ
เดี๋ยวไปใส่ข้างตั้งไว้แล้ว
โอ้เออว่าอยู่เพิ่นมาแถมค้างเดี๋ยวเนี่ย ไม่เดี๋ยวพี่น้อง ยังซิงซิงเลยนะครับนี่ เบิดคำบรรยายครับให้เบิ้งเอาแล้วกัน Isuzu ครับ GXZ 360 นะครับผมเป็นรถพื้นเปียนะครับหัวลาก เป็นรถหัวลากพื้นเปียครับผมที่แกจัดกระจกใหม่ด้วยนะครับขากระจกเหรียญ ปัดไอ้ยังอ่ะ บังน้ำฝน เหรียญที่ยังอ่ะบังแดดบ่ โอ้ ประกอบการมื้อนี้เป็นของเจ้าของหมดเลยเดียว เป็นของเจ้าของหมดเลยเดียวประกอบการไว้ก็ได้
เนี่ย
บ่ได้ขึ้นเข้าไปเลย
ก็คุณจะฟ้องเลย
โอ้ เขาคือว่าเนียดยากเลยเขาคือเอาไงเลยวะ
เดี๋ยวว่าไง
แม่นวะ ยากขึ้นเลยดิ
รถปืนแตกเลย
โอ้ประกอบการเนี่ยดิ งามหมดเลยผู้ชม
เนี่ยไปซื้อมาใส่
เราอยากแจ้งมาสะดวกแล้วแหละแล้วว่ะ
ใส่แน่ว่าเอามาใส่ อยู่ข้างหลังอีก20 ตัว
จะได้เสียเจ้า นี่ครับ งามหมดพี่น้องนะครับกอชัยทองนะครับ กอชัยทองนะครับผู้ใดเห็นน้ำทางก็บีบแต่ขัดท้ายเราได้นะครับนี่ครับ พี่หมอกเราเองนะครับผมปูยังปูซอยอะเฝ้า
เอานี่ขึ้นนี่บอก ขึ้นนี่บอก
เมียนครับเอ้ามันบ่มันคิ้วไปเมีย
เอาขึ้นนี่เดียวรถออก
บ่มันสองสอบหนึ่ง ไม่เหลี่ยมมองๆเลยว่ะ คงไม่ต้องถามเรื่องการดงการดาวนะครับ คือรู้ๆอยู่แล้ว เบื้องรถไหมวะเนี่ยคุณของผมอ่ะ เตรียมรถไหมครับผม ผู้พา ใช้สองสอบนึงเหรอ ได้เกียร์ปากแล้วพี่น้องเอ้ย ดีใจกับพี่ชัยด้วยครับ ครับสีดำนะครับหางเป็นหางพนัสนะครับท่านผู้ชม พนัสตัวใหม่ครับ ได้ยักษ์ตันในหมอกเนี่ย
แล้วดังคนเดียว
จะ
การที่สามคน
สาวบ่ว่าสาวซี่เนาะครับ ไปเดี๋ยวลอง ดูรอบๆกันครับผมอุ่นมิชลินนะ มาไปนั่งไว้หลายเลย <laughs> วันนั้นได้เบิร์ดอีกเยอะดิ <laughs> มาอ้อมอ้อมอ้อมครับอ้อมอ้อม เป็นหางพนัสตัวใหม่นะครับสีฟ้าครับผม พระสิบหูครับ ไฟท้าย LED ตัวใหม่นะครับเป็นของพนัส สมกับถ่าโดนนะครับรอ1 เดือนครับ เนี่ยตอนนี้พี่แกก็ รอทะเบียนนะครับ รอทะเบียนยังวิ่งงานไม่ได้นะครับ นี่ครับผม ไปข้างเป็น LED ครับ3 ล็อก1 2 3นะครับเป็นสไตล์ของพนัสอยู่แล้ว นี่เพิ่งนี่มีเพิ่มขึ้นมาที่เห็นนะครับกับตัวนี้ สั่นก็แล้วก็ตรงคอนะครับตรงคอ เพิ่มนะครับตัวนี้ซับอีกของเดิมไม่ รุ่นเก่าไม่มีซับนะครับ ไม่มองเลยกับว่าติด จระบีได้พี่น้อง ไม่หัว ดูพื้นครับ พื้นยังไม่ได้ใส่อะไรเลยครับ ไอ้ ขึ้นนั่งเชิงไหมวะ ขอดูข้างบนหน่อยได้ไหม ขอนั่งเลยวะไอ้ <laughs> ยิงเขาแล้วเสีย
ฮะ
ยิงเขาแล้วเสีย
ว่ามีหน้าจอแล้วชื่อพี่แจมันใส่อัน ต้องกุฏินะ
อุ้มอย่างไรเท่าไหร่เนี่ย อุ้มอะไรบ้างครับ
จอ
เตรียมพร้อมเราที่จะหยิบไปอย่างเดียวตัวนี้นะ
ถ้าพ่อจอก็ไปซื้อกรอบมันมาใส่เนี่ย
เจิด
เอากรอบทะเบียนก็อยู่หม่องเขาไปซื้ออะไรแจ้งเด้
สวยงามนะครับรถใหม่
แม่น
ได้จากโลแล้วนะ ได้
แล้วก็ต้องได้ซื้อคือเก่า
6 7 งามเออวะพี่น้อง
นี่มันก็กินนี่ในท้ายขอบทะเบียน
เบาะมันเป็นเบาะสปริงวะนี่ เอาเบาะมันเป็นเบาะลมไว้
แม่นครับพอลง
มูรุ่นเก่าว่าแม่นมันบ่ โอ้ ตัวนี้เป็นเบาะลม รุ่นเก่าว่าแม่นเบาะลมโอ้งามงามงาม งามจนตรงนี้มองตีบุละ ตรงนี้มองตีหรอก รถไม่อะ สวยงามนะครับรถพี่หมอกครับผมนี่ครับเจ้าของรถนะครับพี่แก ตอนนี้ก็คือรอใส่สเกิร์ตข้างล่างนะครับ ใส่ กระจกจัดไม้นะครับนาซานะครับ <laughs> นาซาตัวนี้ใส่ใบไม้เลยนี่เนาะแล้วเรียนไปสักพักใส่ใบไม้ เห็นมันหลายหลายหดขันมาเลยเห็นป่ะ มันหลายหลายหดนะครับ แล้วก็มี ไอตัวปัดน้ำฝน3ใบปัดนะครับมิชลินนั่งหน้า1 2 3 4 5ข้างหลัง20นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็น ผ้าใบน่าจะเป็นผ้าใบหรือเปล่า <laughs> แม่ไม่เอาขึ้นมาเสือ เดี๋ยวยกลง แม่นั่นก็เดี๋ยวขึ้นนี่เขา เฝ้าก็เฝ้าปวดเสียนว่ากระได <laughs> งามกว่าป่ะ โอ้ยมองสีว่าได้รถไหมอ่ะ
20เท่าไหร่ก่อน2056
อีก73เครื่องผมสวรรค์ได้เครื่องมันอ่ะไม่ใช่พี่ มาดูเครื่องครับมาดูเครื่อง ขาวจูนพูนเลยว่ะ นี่เรามองสวรรค์นะ ผมพลังครับ ชอบมากเลยตรงนี้นะครับ นิ่มนิ่มครับว่าลูกพี่ นิ่มครับว่าครับพิกเตอร์ไหนนิ่มเหมือนกัน อันบ่ ต้องใช้รถหนักลองมึงกันเนาะ สับอยู่บ่ดิ วิกเตอร์สับบ่
เยอะกว่าถามเลย
วิกเตอร์ไม่สับ ที่คนที่ขับ คันของเสียหนุ่มขับอยู่เดี๋ยวนี้นะครับคันเบอร์19นะครับ นี่ครับแกมาออกรถเองนะครับผม ยินดีครับ เอามันไปเถอะไปไหน แสดงว่าคิ้วไว้เดี๋ยวแล้วนะ ไม่ใช่ขึ้นก่อนเลย ขึ้นก่อนเลย ไปผู้ผ่าขึ้นก่อนรถ ผมได้กินเขาครับเนาะ ที่แกมาออกรถวิ่งเองนะครับผมสวยงามนะครับท่านผู้ชมยินดีกับพี่ชายด้วย นะครับน็อต10 ล้อไอ้10น็อตนะครับ10น็อต ตอนนี้น้ำมัน ไอ้เป็น กองโซล่าวะเนี่ยเขาเอิ้นเรียงก่อนนี่ กองดักน้ำวะ ไม่มีที่ตินะครับผมสวยงามนะครับเอาเนี่ยไฟนี่คือเอามาเงียนๆเลยครับ นะครับผม ก็มา ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมก็ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมาเอาไปก่อนได้ไหม คุณเนี่ยเราไม่แล้วคุณอ่ะไอ้ลินแซนนี้ไหน นั่นแม่ผมตัวคุณไหม เห็นปะ ผมต่อกันนั่นแหละ โอ้ดิ ผมต่อกันนั่น
แม่ครับแม่
ขึ้นทางไหน
ไปทางคุณละ
อ๋อครับผมโอเคครับ ตอนนี้รอป้ายทะเบียนนะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาดูนะครับพวกผมก็มาใส่แป้งนะครับ รอได้ใส่ได้แป้งได้ป้ายเราก็จะใส่แรงน้ำกันเนี่ยครับผมแรงงานก็ได้ นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวถามเราดีใจวะ โอ้ยเราบอกโทรศัพท์ไป นี่แหละมาที่เป็นเถาเกีย อย่างไร ใช้แต่โมตอกเล็บหัววางกับเกียร์ดินี่ <laughs> ใช่ยังครับรับงานอย่างเดียว <laughs> ไอ้ ดีใจวะ ดีใจวะเสียใจดีใจวะ ดีใจที่ผมมาผมดีใจได้มาเนี่ยเนาะ อย่าไปย่านนะมันหาได้อยู่ไหม เท่าไหร่ก็60,000 66,000ไอเรียกทรงจากปี5 ปี 66,000วิกเตอร์มันก็ให้ 66,000ว่ะเฮ้ย 65,000ว่ะ ซ้ำๆกันแหละวิกเตอร์ ผมไปถามมันอันแต่เขาเจ้าหวังเป็นอีซูแล้วผู้ใดก็มักอีซูแล้ว นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ